เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 117 วิญญาณวีรชนไม่ดับสลาย พันตีหญิงนางนั้นนำหลี่เหยาเข้ามาในส่วนลึกของค่ายทหาร ระหว่างทางพบเห็นทหารมากมาย แต่ละคนมองดูหลี่เหยาด้วยท่าทางหวาดกลัวจนตัวสั่นระริก ราวกับว่าพบผ่านสัตว์ประหลาดอสูรร้ายก็มิปาน หลี่เหยาถูกมองจนสะบัดร้อนสะบัดหนาวขึ้นมา อดถามพันตีหญิงนางนั้นไม่ได้ พวกมันไฉนมองข้าเช่นนี้ พันตีหญิงใบหน้าเย็นชาเงียบงันไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบว่า ยังไม่ใช่ เพราะสภาพบ้าคลั่งที่เจ้าแสดงออกมาบนชานชาลาหรอกหรือ เจ้าทุบตีผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่3จนมีสภาพอเนจอนาถสุดทนดู กระทั่งทหาร10 กว่าคนยังไม่อาจดึงตัวเจ้าออกมาได้ ในเวลานั้นเราถึงกับเข้าใจว่าร่างของเจ้าถูกเผ่าอสูรสิงสู่แทบจะลงมือสังหารเจ้าให้สิ้นซากไปแล้ว แต่หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าเจ้ายังคงเป็นมนุษย์บริสุทธิ์เต็มร้อย ทั้งหมดเป็นเพียงอาการข้างเคียงจากการที่รากปานของเจ้าตื่นขึ้นมาเท่านั้น บอกตามตรง ข้าเคยเห็นผู้คนที่กำลังปลุกรากปานให้ตื่นขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ผู้ที่เหนือจินตนาการอย่างเจ้า ก็เพิ่งจะเคยพบเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละ หลี่เหยาถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ได้แต่หัวเราะแก้เก้อเล็กน้อย พันตีหญิงเหลือบมองมันแวบหนึ่ง กล่าวต่อไปว่า อย่างไรก็ตาม หลังจากล่วงรู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องราว พวกเราในกองทัพเห็นว่าเจ้าไม่เลวเลยทีเดียว นับว่าเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง กล่าวถึงตอนนี้ พันตีหญิงก็หยุดที่หน้ากระโจม ซึ่งมีการเฝ้าคุ้มกันอย่างแน่นหนา ชี้เข้าไปข้างในพลางกล่าวว่า เจ้าเข้าไปเถอะ เขาอยู่ในนั้น หลี่เหยากวาดตามองรอบๆ กระโจมสีดำนี้ตั้งอยู่ใจกลางค่ายทหารชั่วคราวล้อมรอบไปด้วยทหารนับร้อย ตั้งขบวนคุ้มกันอย่างเข้มงวด ข้างกระโจมยืนไว้ด้วยบุรุษที่ไม่ได้แต่งชุดทหารจำนวนหนึ่งล้วนมีท่วงท่าสภาวะไม่ธรรมดาสามัญ แม้ว่ามันจะไม่กล้าปล่อยเส้นใยปานออกมาสำรวจ แต่หลี่เหยายังบอกได้ว่าคนเหล่านี้แตกต่างจากคนทั่วไป สมควรเป็นผู้บำเพ็ญตนที่มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นค่ายกลป้องกันที่จัดวางอย่างเร้นลับไว้รอบๆ กระโจมเลิศพิสดารเสียจนหลี่เหยาไม่อาจยังความตื้นลึกหนาบางแม้แต่น้อย ไม่ทราบว่าเขาในที่นี้เป็นใครกันแน่ จึงได้การคุ้มกันอย่างเข้มงวดกวดขันถึงเพียงนี้ ความกระหายใคร่รู้ของหลี่เหยาเพิ่มสูงขึ้นทันที เลิกม่านกระโจมแล้วเดินเข้าไปด้านในทันที ภายในกระโจมเต็มไปด้วยหมอกสีขาวโปร่งใสเห็นผู้คนที่สวมใส่ชุดผ้าตัดและผ้าคาดปากสีขาว 7-8 คนยืนรายล้อมรอบเตียงผ่าตัดกำลังทำการผ่าตัดอย่างเคร่งขรึมจริงจังที่หน้าเตียงผ่าตัดมีแขนกลที่ยาวเป็นพิเศษสีแขนกำลังเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วปะเปียวยิ่งเมื่อหลี่เหยาเข้ามาภายในหมอกขาวก็ไหลบ่าเข้ามาหามันทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคอย่างรวดเร็วหลี่เหยาใจเต้นตึกตักจ้องมองบนเตียงผ่าตัดอย่างระมัดระวังแต่เห็นว่าที่นอนอยู่บนนั้นกลับไม่ใช่มนุษย์อย่างที่คิดแต่เป็นร่างเทียมวิเศษที่ค่อนข้างเล็กร่างหนึ่งลำตัวทำจากโลหะในจุดสำคัญทั่วร่างฝังไว้ด้วยผลึกวิเศษนับร้อยชิ้นท่อผลึกวิเศษเส้นใยวิญญาณอันสลับซับซ้อนแพร่กระจายออกไปทั่วแขนขาร่างกายส่องแสงพรางพราวแปลกตาบนศีรษะของร่างเทียมวิเศษนี้ถูกฝังไว้ด้วยหน้าจอเล็กๆส่วนบนกะโหลกศีรษะปิดครอบไว้ด้วยเหล็กกล้าถังสแตนแขนกลทั้งสี่กำลังฝังแผ่นชิปจำนวนมากเข้าไปในตำแหน่งสมองของร่างเทียมนั้นอย่างรวดเร็วจากนั้นปิดกะโหลกศีรษะด้านบนขันสกรูยึดอย่างแน่นหนาระมัดระวัง การเติมพลังปราณเสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะเริ่มแล้ว ภายใต้หน้ากากสีขาวของหมอซุ้มเสียงแข็งทื่อราบเรียบที่ปราศจากอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์อย่างสิ้นเชิงดังออกมา ติดติดเสร็จสิ้นการตรวจสอบตัวเอง ติดติดวงจรความคิดผลึกวิเศษเป็นปกติอัตราการเชื่อมโยงวิญญาณกับแผ่นชิปผลึกวิเศษ 37% 58% 81% ผ่านเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำสำหรับการฟื้นคืนติดติดเส้นใยประสาทผลึกวิเศษของร่างเทียมวิเศษเป็นปกติเริ่มต้นกระบวนการอนุญาตการควบคุมร่างกายกระบวนการอนุญาตเสร็จสมบูรณ์ทันใดนั้นผลึกวิเศษทั้งหมดบนร่างเป็นแสงสว่างวาบร่างเทียมวิเศษบนเตียงผ่าตัดค่อยๆลุกขึ้นนั่งสะบัดศีรษะที่เป็นโลหะยังมึนงงหน้าจอภาพมายาที่ฝังอยู่ภายในใบหน้าที่แรกเป็นภาพคล้ายเกล็ดหิมะล่องลอยแต่ในไม่ช้าก็รวมตัวกันกลายเป็นใบหน้ามนุษย์ที่ราบเรียบธรรมดาผู้หนึ่งใบหน้านี้ยังจะเป็นใครไปได้อีกนอกจากติงหยิน สหายนักศึกษาลีเหยาหนีห่าวเราได้พบกันใหม่อีกครั้ง ติงหยินแย้มยิ้มเล็กน้อยเพียงแต่ซุ้มเสียงของมันแข็งทื่อแห้งแล้งปราศจากอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ยิ่งกว่าหมอในชุดขาวเหล่านี้เสียอีกเจ้าตัวถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า เปิดใช้ระบบจำลองอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ อะแฮมอะแฮมนักศึกษาลีเหยาการพูดจาของข้าเป็นปกติแล้วหรือยังลีเหยาเม่อมองอย่างโง่งมกล่าวตะกุกตะกักแทบไม่เป็นภาษาข้าปกติแล้วติงเล่าซือท่านยังไม่ตาย ไม่ ข้าตายไปแล้ว ติงหยินหัวร่อพางกล่าว ผู้บำเพ็ญตนระดับต่ำ7คน แบกปืนใหญ่แม่เหล็กสายฟ้าไทอี้แล่นเข้าหาสัตว์อสูรหลายร้อยล้านตัว ไหนเลยจะไม่ตายได้ แต่ข้านับว่ายังโชคดี ยังหลงเหลือร่องรอยของวิญญาณให้หาพบ ช่วยไม่ได้จริงๆ ข้าคงต้องเป็นผู้บำเพ็ญวิญญาณแล้ว ผู้บำเพ็ญวิญญาณ ถึงยามนี้หลีเหยาค่อยนึกออกในหมู่ผู้บำเพ็ญตนมีการดำรงอยู่ที่พิเศษเป็นอย่างยิ่งชนิดหนึ่งที่เรียกว่าผู้บำเพ็ญวิญญาณกล่าวได้ว่าเป็นไปตามชื่อของมันไม่มีผิดเพี้ยนผู้บำเพ็ญตนผู้หนึ่งหลังจากตายไปแล้วร่างกายแม้ถูกทำลายแต่อาจบางทียังมีร่องรอยของวิญญาณหลงเหลืออยู่ผ่านโอกาสความบังเอิญและโชควาสนานานับประการ ช่วยให้ดวงวิญญาณไม่กระจัดกระจายหายไปและเริ่มก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรอีกครั้งในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรดั้งเดิมเมื่อ 40,000 ปีที่แล้วผู้บำเพ็ญวิญญาณเป็นตัวตนที่หาได้ยากยิ่งมีหนำซ้ำการบำเพ็ญวิญญาณก็เต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมายเมื่อรวมรั้งดวงวิญญาณของตนไม่ให้กระจัดกระจายผู้บำเพ็ญวิญญาณมักจะต้องสูดเลือดเนื้อและกลืนกินวิญญาณของผู้อื่นใช้ชีวิตมนุษย์เพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองตกสู่วิถีทางแห่งมารร้ายก่อเป็นหนี้โลหิตนับไม่ถ้วนดังนั้นในโลกเทพเซียนโบราณผู้บำเพ็ญวิญญาณจึงมีชื่อเสียงเลวร้ายยิ่งไม่ต่างจากมารอสูรที่ชั่วช้าอย่างไรก็ตามในยุคของเทพเซียน 40,000 ปีซึ่งพัฒนาอารยธรรมขั้นสูงตราบใดที่ดวงวิญญาณมีพลังมากพอก็สามารถแปลงเป็นคลื่นสัญญาณที่ปิดผนึกไว้ในแผ่นชิปผลึกวิเศษและเมื่อรวมกับร่างเทียมวิเศษพวกมันก็สามารถเดินอยู่บนถนนกลางวันแสกๆได้โดยไม่ต้องกลัวแสงอาทิตย์เริ่มต้นเส้นทางสายใหม่ของผู้บำเพ็ญวิญญาณแน่นอนว่ามนุษย์และพูดผีมีเส้นทางที่ผิดแผกแตกต่างวิถีทางแห่งผู้บำเพ็ญวิญญาณนั้นอันตรายยิ่งกว่าเส้นทางของผู้บำเพ็ญตนนับหมื่นเท่าจะอย่างไรร่างเทียมวิเศษก็ไม่ใช่สังขารร่างกายที่มีเลือดเนื้อแท้จริง บางทีแค่เผชิญกับปรากฏการณ์เปลวสุริยะโดยบังเอิญดวงวิญญาณในร่างเทียมก็อาจจะถูกทำลายได้ง่ายๆแม้ว่าผู้บำเพ็ญวิญญาณส่วนใหญ่จะไม่แก่ชราแต่ก็ใช่ว่าจะสามารถคงอยู่ได้ตลอดไปหลายร้อยปีให้หลังจิตวิญญาณของพวกมันจะยังคงแก่ชราขวัญวิญญาณกระจัดกระจายถึงยามนั้นพวกมันจะตายอย่างสมบูรณ์แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดีกว่าดับสลายไปทันที ติงเต้าโหยยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มผู้บำเพ็ญวิญญาณแม้ว่ามนุษย์และพูดผีจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่แต่โลกของผู้บำเพ็ญวิญญาณนั้นอัศจรรย์พันลึกยิ่งมาร่วมสำรวจด้วยกันเถอะ แพทย์ทุกคนปรบมืออย่างอบอุ่น แต่กลับบังเกิดซุ้มเสียงคล้ายอาวุธปะทะกัน ราวกับว่าฝ่ามือของพวกมันทำมาจากเหล็กก็มิปาน จากนั้นกลุ่มแพทย์ถอดหน้ากากคาดปากออกทีละคน เผยให้หลี่เหยาเห็นใบหน้ากระโหลกศีรษะโลหะ ที่หน้าขนพองสยองกล้าวแปดใบหน้า หลี่เหยาแทบกรีดร้องออกมากลับกลายเป็นว่าแพทย์8คนนี้ล้วนแต่เป็นผู้บำเพ็ญวิญญาณ มันอยู่คนเดียวในกระโจมที่เต็มไปด้วยผี9ตัว ติ้งหยินยิ้มพลางโบกมือ เต้าโหยทุกท่าน นี่ไม่ถูกต้อง เด็กผู้นี้ดีมาก อย่าได้แกล้งหยอกล้อให้มันหวาดกลัวแล้ว ผู้บำเพ็ญวิญญาณร่างสูงเป็นพิเศษผู้หนึ่ง หัวเราะฮิฮิอย่างชั่วร้าย กางกรงเล็บโลหะที่เหมือนกับมือผี บีบเบาๆบนไหล่ของหลี่เหยา กล่าวด้วยซุ้มเสียงวังเวงว่า เราได้ยินมาว่าเด็กน้อยผู้นี้กล้าหาญมาก ติงเต้าโหยเพื่อพวกท่านแล้วมันถึงกับจัดการกับคู่ต่อสู้ที่มีพลังฝึกปือเหนือกว่ามัน2ขั้น ดังนั้นเราคิดอยากทดสอบมันดูสักเล็กน้อย เด็กน้อยเจ้าไม่เลวจริงๆ ไม่ได้กลัวจนฉี่ราดกางเกง นับเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง ผู้บำเพ็ญวิญญาณหลายคนหัวเราะครืดที่แท้พวกมันยังสามารถแสดงอารมณ์เช่นเดียวกันกับมนุษย์ปกติ แต่พวกมันเพียงแค่สวมบทบาทเพื่อหยอกล้อหลี่เหยา หลี่เหยาหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ภาพลักษณ์อันลี้ลับพิสดารของผู้บำเพ็ญตนวิญญาณ ในใจมันพังครืดลงทันที คนเหล่านี้ไม่ถูกต้อง ผีกลุ่มนี้ขี้เล่นเกินไปแล้ว ติ้งหยินกดสองมือบนเตียง พาร่างขยับลงจากเตียงผ่าตัดอย่างช้าๆ พาให้เสียงหัวเราะชั่วร้ายของกลุ่มผีขี้เล่นชะงักลง มันพยายามก้าวเดินด้วยท่าทางแข็งทื่อไปหลายก้าว ก่อนจะรำพึงกับตัวเองว่า ข้ารู้สึกแปลกพิกล ราวกับว่ามีผังผืดรัดพันอยู่ทั่วร่าง แตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ย่อมแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อก่อนเจ้าเป็นมนุษย์ แต่ตอนนี้เจ้าเป็นผี ไม่ว่าในอดีตพลังฝึกปือของเจ้าอยู่ในขั้นสูงเท่าใด แต่หลังจากกลายเป็นผู้บำเพ็ญวิญญาณ จะต้องเริ่มฝึกปือใหม่ตั้งแต่ต้น หลังจากจบเรื่องในที่นี้ ติงเต้าโหยเจ้าต้องไปที่หอวิญญาณวีรชน อาศัยอยู่ในนั้นสัก6 เดือน1 ปี เรียนรู้วิธีการเป็นผีที่ดี จากนั้นเจ้าจะสามารถปรับตัวเข้าสู่โลกแห่งผู้บำเพ็ญวิญญาณได้อย่างแท้จริง ผู้บำเพ็ญวิญญาณร่างสูงกล่าว ติ้งหยินถอนใจยาวรำพึงรำพันอย่างเศร้าสลด ตอนที่ข้าออกจากบ้านยังเป็นคนที่มีเลือดเนื้อร่างกาย แต่ตอนนี้กลายเป็นผีร่างเย็นเฉียบ รอจนข้ากลับไปบ้าน ไม่ทราบจะอธิบายต่อบุตรภรรยาอย่างไรดี ผู้บำเพ็ญวิญญาณร่างสูงกล่าวปลอบโยนว่า ติงเต้าโหยวางใจเถอะ หลังจากการตรวจสอบเสร็จสิ้น ยืนยันได้ว่าไม่มีเผ่าอสูรลักลอบปลอมปนเข้ามาในรถไฟขบวนนี้แน่นอน ผู้โดยสารทุกคนจะถูกส่งไปยังจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย จากนั้นเรื่องทั้งหมดจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เจ้าจะเป็นวีรบุรุษของสหพันธ์ เชื่อว่าครอบครัวของเจ้าจะต้องภาคภูมิใจในตัวเจ้าอย่างแน่นอน ติงหยินพยักหน้าอย่างใจลอยเล็กน้อยแต่จากนั้นรีบปรับอารมณ์อย่างรวดเร็วหันหน้ามากล่าวกับหลี่เหยาสหายนักศึกษาหลี่เหยายังมีเวลาให้สนทนากันอีกมากในภายหลังตอนนี้ที่เรียกเจ้ามาเพราะมีเรื่องด่วนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า ติงเล่าซือโปรดบอกมาข้าจะทำอย่างสุดความสามารถภาพลักษณ์ของติงหยินในใจหลี่เหยาเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เป็นพิเศษไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรมันไม่มีวันปฏิเสธอย่างแน่นอนติงหยินก้าวเดินอย่างแข็งทื่อนำหลี่เหยาออกจากกระโจมด้านนอกกระโจมเห็นกระสวยสงครามทหารขนาดใหญ่สีดำที่ดูหยาบกรานเห็นได้ว่าถูกดัดแปลงเป็นพิเศษด้านหลังติดตั้งไว้ด้วยสิ่งที่คล้ายกับแต่เขาสัตว์ขนาดใหญ่มากทหารมือเก่าที่เต็มไปด้วยหนวดเครานั่งประจำตำแหน่งที่นั่งคนขับที่ด้านข้างเป็นทหารอีกหลายคนทุกคนมีตาสัญลักษณ์รูปกะโหลกที่พิเศษเฉพาะชนิดหนึ่งติดอยู่ตรงช่วงอกใต้หัวกะโหลกเป็นตัวอักษรเล็กๆ4คำนำวิญญาณคืนกลับนี่คือหน่วยค้นหาวิญญาณที่พิเศษสุดของสหพันธ์มีหน้าที่รับผิดชอบในการค้นหาวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในสนามรบโดยเฉพาะเป็นพวกมันเองที่ค้นหาข้าจนพบและนำข้ากลับมาจากความตายตอนนี้พวกเรามีแผนการที่จะเริ่มการค้นหารอบที่สองดูว่าสามารถค้นพบวิญญาณที่ยังหลงเหลือของคนอื่นอีกหรือไม่ ติงหยินทางหนึ่งอธิบายอีกทางหนึ่งดึงหลี่เหยาเข้าไปในกระสวยสงครามของทหาร ข้าจะช่วยเหลือพวกท่านได้อย่างไร หลี่เหยากวาดมองสำรวจกระสวยสงครามทางทหารอย่างรวดเร็วแม้ว่ากระสวยสงครามลำนี้จะดูเก่าโทรมไปบ้างแต่ชิ้นส่วนภายในเห็นได้ว่าได้รับการดูแลอย่างดีในระยะสั้นสมควรไม่เกิดปัญหาอันใดไม่มีที่ให้มันได้แสดงฝีมืออันเป็นความถนัดชัดเจนดังนั้นอดถามออกมาไม่ได้ติงหยินกล่าวว่าเมื่อคนเพิ่งเสียชีวิตขวัญวิญญาณกำลังกระจัดกระจายหายไปจะมีความรู้สึกเป็นพิเศษต่อบุคคลสุดท้ายที่พวกมันพบเห็นก่อนตาย เจ้าเป็นคนสุดท้ายที่พวกเราได้เห็นกลิ่นอายวิญญาณของเจ้าสามารถกระตุ้นวิญญาณของพวกเราสร้างคลื่นความผันผวนแบบพิเศษช่วยให้หน่วยค้นหาวิญญาณสามารถตรวจจับคลื่นวิญญาณที่ยังเหลืออยู่ได้ง่ายขึ้น ที่แท้เป็นเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะหลี่เหยากระโดดขึ้นกระสวยสงครามโดยไม่รอช้าการค้นหาคลื่นวิญญาณที่เหลืออยู่นั้นเป็นเรื่องของการแข่งกับเวลาหากรอจนดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าเริ่มสาดแสงอันร้อนแรงภายใต้แสงแดดแผดกล้าดวงวิญญาณจะสลายไปถึงยามนั้นแม้แต่เง็กเซียนฮ่องเต้ยังช่วยไม่ได้กระสวยสงครามลำใหญ่บรรทุกหน่วยค้นหาวิญญาณรวมทั้งหลี่เหยาติงหยินและผู้บำเพ็ญวิญญาณระดับสูงผู้หนึ่งนามว่าถังหลงเริ่มค้นหาย้อนทวนไปตามเส้นทางของรถไฟผลึกวิเศษในไม่ช้าก็มาถึงสนามรบของการต่อสู้เมื่อคืนนี้รอจนย้อนกลับมาเห็นกับตาอีกครั้งหลี่เหยาค่อยเข้าใจว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้คับขันอันตรายถึงเพียงไหนตลอดเส้นทางรางรถไฟ ยาวหลายสิบลี้ล้วนสุมซ่อนไปด้วยซากศพดำเกรียมของสัตว์อสูรท่วมทับคุมแผ่นดินโดยไม่มีพื้นที่ว่าง กระสวยสงครามล่อนลงใกล้กับพื้นดิน กระแสลมแรงจากค่ายกลขับเคลื่อน พัดผ่าซากศพไม่เกรียมบนพื้นจนฟุ้งกระจาย ควันดำม้วนตลบขึ้นอย่างรุนแรง วุบวุบวุบซุ้มเสียงจืดชืดชนิดหนึ่ง ดังออกมาจากสิ่งที่คล้ายกับแตรศึกที่ด้านท้ายของกระสวยสงคราม แผ่กระจายไปทั่วทิศทาง สมาชิกของหน่วยค้นหาวิญญาณจ้องเขม็งอยู่บนหน้าจอภาพมายาใต้แตรศึกขนาดใหญ่ สำรวจตรวจดูอย่างเคร่งขรึมจริงจังยิ่ง หลีเหยาสงสัยใคร่รู้เล็กน้อย มองซ้าย มองขวาอยู่พักใหญ่ จากนั้นหลับตาลง ยืนเหยียดเส้นใยปราณของตนออกจากรากปราณพยายามสัมผัสรับรู้โลกภายนอก มีจุดแสงมากมายถึงเพียงนี้ หลีเหยาตกตะลึงพึงเพลิด พบว่าโลกทั้งใบปกคลุมไปด้วยจุดแสงสีแดงเลือดมากมายสุดขนานับ แทบจะกลายเป็นทะเลแห่งแสงอันไม่มีที่สิ้นสุด และจุดสีแดงเลือดเหล่านี้ไม่ต้องให้มันใช้เส้นใยปราณผู้ช่วยดูดกลืนเสียด้วยซ้ำพวกมันพากันพุ่งรีตรงมายังรากปราณของหลีเหยาด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม หลังจากกลืนกินจุดแสงเล็กๆเหล่านี้เข้าไป มันพลันรู้สึกอึดอัดขัดข้อง หัวหมุนวิงเวียน สำนึกฆ่าฟันอันเย็นเยียบสายหนึ่งผุดขึ้นจากก้นบึ้งหัวใจ